สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่รักในการเกษตร รักในการปลูกทุเรียนนะครับ พี่น้อง มื้อนี้อุดมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับการฉีดยาแมลงนะครับ พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะครับ ต้นทุเรียนของเฮามันกำลังแตกยอดนะครับ กำลังแตกยอดอ่อนนะครับ ตอนนี้แมลงกำลังมานะครับ พี่น้อง ยอดก็อ่อนๆ แมลงกำลังมาทำลายนะครับ พวกแมลงปีกแข็งครับ แมงอีนูนนะครับ นะครับ ใบก็บ่ค่อยสวยนะครับ เราต้องมาจัดการก่อนนะครับ พี่น้อง ไปดูยากันเลยครับพี่น้อง ครับผม ยาที่ใช้ก็คือยาเซฟวินนะครับ ที่เราใช้อยู่ประจำนะครับ เมื่อก่อนเราจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หมดนะครับ ไปซื้อแล้วมาได้ตัวนี้ ตัวนี้ก็เคยใช้อยู่ครับ ของโซตัส ดีอยู่ครับ อัตราผสมนะครับ 20 กรัมนะครับ 20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ เหมือนกันเลยครับ เหมือนกัน แต่คนละยี่ห้อนะครับ นูแท็กเขาก็ใส่ไปนำนะครับ บำรุงใบนะครับ ช่วยในการแตกยอด เพิ่มใบ เพิ่มขนาดของใบนะครับ ตอนนี้ได้ผสมไว้แล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ครับผม นี่คือได้ผสมยาไว้แล้วนะครับ กำลังใส่หัวฉีดนี่แหละครับ เป็นตัวปั่น เป็นตัวคนปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ หลายๆ คนอยากเห็นเครื่อง เดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับ เป็นเครื่องดัดแปลงนะครับ ผมจะใช้สายยาวประมาณ 50 เมตรนะครับ พู้นนะครับ ตามจริงมันจะเป็นถังสะพายนะครับ พี่น้อง เขาพายบ่ไหวดอกครับ นี่นะครับ อันนี้สายฉีดนะครับ อันนี้สายฉีด อันนี้เขาต่อเป็นสายดูดนะครับ ใส่หัวกะโหลกนะครับ นะครับ หย่อนลงมาในถังของเฮา ดัดแปลงเอานะครับ พี่น้อง มันจังบ่เมื่อยนะครับ สต็อปไว้ ครับ มาพบกันเลยครับ กับหัวฉีดของเฮา ฉีดพ่นให้ทั่วนะครับพี่น้อง ตามพื้นก็ต้องพ่น เพราะว่ามันจะมีพวกมด พวกหอยทาก พวกมดนะครับพี่น้องนะ เอาให้ทั่วๆ ไปเลย อาจจะทำวิดีโอลำบากแน่นิดหน่อยนะครับ บ่เป็นหยัง ให้ดูเอาความรู้มันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ